โลมันนี่มาพอกับซอนางคือเก่าเด้อลิเกซอนางเด้อ ได้ผู้เข้าจีคือสาววซีนี่แล้วอาซอดอ่ะอาซีมา
มันพูดอะไรวะทุกคน <laughs> อ่ะก็ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ของผู้พันก๊อบครับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่อย่าลืมฝากกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องผมด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูในกลุ่ม Lucky Time กันหน่อยเพื่อนๆครับ ที่ดูเพราะอะไรรู้ไหม แค่อยากจะบอกว่าในกลุ่ม Lucky Time มันก็จะมีการแจ้งเกมแบบนี้ทุกคนครับเห็นไหม นี่อันนี้นี่คือการแจ้งเกมของลุงจอมบาเพื่อนนะครับในเวลา 10 โมงเพื่อนๆครับแต่ตอนนี้มัน เลยเวลาไปแล้ว <laughs> นะก็เดี๋ยวไปดูรีวิวในกลุ่มแล้วกันนะครับรีวิวในกลุ่มก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมเกมไหนได้เกมไหนเกลือเกมไหนดีเกมไหนแดกนะครับก็จะมาแจ้งกันในกลุ่มนี้เลยเพื่อนๆครับแล้วก็มีบอกวิธีการเทคนิคเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ใครที่สนใจจะเข้ากลุ่มอย่าลืมไปดูได้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็ไม่แนะนำให้ผู้ที่มีภาระทางการเงินเล่นตามแต่อย่างใดและต้องประกอบเติมเท่านั้น ไปครับวันนี้ไปเจอกับพี่สาวถ้ำกันดีกว่านะครับไม่ได้ เข้ามาเสยตูดสาวถ้ำนานแล้วครับเพื่อนๆครับ เรา <coughs> ยังใช้เทคนิคเดิมสูตรเดิม อย่าเรียกว่าเทคนิคดีกว่านะต้องเรียกว่าเล่นเรื่อยๆก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับ มันต้องใช้เวลานานสักนิดนึงนะครับตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราคิดที่จะ เล่นเกม ของสล็อตนะ ไม่ผมกำลังปรับไฟอยู่ไหมครับตอนนี้ <laughs> มือหนึ่งกดมือหนึ่งกดมือหนึ่งปรับไฟมือหนึ่งกดมือหนึ่งปรับอ้าวไอ้เย็ดเก้เข้าฟรีสปินเฉย มาครับ scatter 4 ตัว bet 5 บาทเองนะ โอ้มาครับ ที่หน้ามันมืดๆว่ะแต่ไม่เป็นไรครับ ปกติกูก็หน้ามืดอยู่แล้วเวลากูเล่นสล็อตกูหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมอยู่เลยเพื่อนๆครับลูกเคมาตรงนี้เต็มคอ สวย หลายต่อไหมคอสี่ลูก10มาไม่มาว่ะทุกคนครับ เฮ้ยตั้งแต่เล่นมานะ จะบอกอะไรอย่างหนึ่งนะครับ วันก่อนมันปรับปรุงไปใช่ไหมที่มันปรับทั้งวันทั้งคืนอะนะหลังจากที่มันเปิดมาเมื่อครับมันมีช็อตแตกหนัก เนาะหลายเกมเลยนะครับลองเล่นดูดีๆแล้วกันนะลองยืดระยะเวลาการเล่นอ่ะเล่นไปสักพักหนึ่งเลยนะครับสักพักใหญ่ๆเลยแหละมันจะมีช็อตแตกหนักให้เรานะครับ เหมือนกับมัน เริ่มสู้มือเนาะ <laughs> นะครับ เฮ้ยมันใช้ได้เลยนะมันปรับมารอบนี้นะครับก็เหตุผลหลักๆเลยนะครับที่มันปรับไปวันก่อนนะได้ข่าวมาว่า มันมีเกมเกมหนึ่งคือเกมไก่ชนอ่ะมันพลาดอย่างนึงเพื่อนๆครับ คือเราสามารถเข้าไปเล่นได้โดยที่ เราไม่ต้องเติมเครดิตเข้าไปอ่ะเข้าใจไหม ก็ไปถึงก็ปั่นปั่นปุ๊บก็เล่นปั๊บก็ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนั้นคล้ายๆเกมบั๊กอ่ะเนาะ เหมือนกับมันเป็นแจ็คพอตให้เราด้วยแหละบางทีอ่ะเมื่อก่อนครั้งหนึ่งนะครับเคยมีประวัติมาแล้วว่า เกมบาหลีอ่ะ นะครับทุน100 เดียวแตกเป็นแสนนะครับช่วงนั้นคือเกมบั๊กจริงๆนะผมบอกเลยเว็บล่มกันเยอะแยะ <laughs> โซน่าหน้ามึง โซน่าหน้ามึง เอาดิ อายะ นี่ครับก็ต้องลากกันไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยน bet เนาะ ค่อยว่ากันอีกทีทุนเยอะนะครับทุนเยอะทุน1,000 กว่าบาทนี่ต้องถือว่าเยอะนะก็สามารถเล่น bet สูงได้นะครับ bet 40 50หรือ bet 100ก็ยังเล่นได้ นะ วันนี้ไม่ขออนุญาตลุกไปเอาน้ำเลยนะเพราะว่าน้ำผมมีแล้วนะครับผมเตรียมตัวมาอย่างดีเลยวันนี้ นะครับ โอ้เต็มข้อเต็มแผงเต็มกระดาน ดอกนี้ยังไงเพื่อน เคมาช่องเล็กไหมไม่มาได้อีกครับเคมาช่องเล็กไหม โอ้โหได้ยังสวยอยู่ครับไหลต่อโอ้โห วายมา <laughs> ช่องสองแล้วนะครับไม่มีตัวเชื่อม ไม่ต้องซื้อหรอกเนาะให้มันเข้าฟรีสปินเองดีกว่านะครับสำหรับเกมสาวท่ามาเดี๋ยวค่อยสลับ bet กระโดด bet ไปแล้วกัน มา เอาไป bet 50ครับกระโดดไปเรื่อยๆเนี่ยทุนมันเยอะนะครับเราสามารถเอาตัวเองเข้ามาเสี่ยงได้นะถ้าทุนเราเยอะแต่ถ้าทุนน้อยผมไม่แนะนำนะครับ ถ้าทุนน้อยนี่ต้องใช้วิธีการปั้นไปก่อนครับปั้นไปสักระยะหนึ่งนะครับ ลากให้ยาวๆลากให้นานๆหน่อย เดี๋ยวมันก็แตกดูดิ bet สูงมันก็อย่างเงี้ยครับ bet สูงมันจะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย bet สูงเฮ้ยเฮ้ย bet สูงเฮ้ยเฮ้ย bet สูงเฮ้ยโอ้โหไม่ได้ มาอีกทีนึงครับ แหมมีแต่ตัววายมานะครับขอ scatter หนึ่งตัวเท่านั้น ไม่โอ้ กำลังจะบอกว่ามันไม่ตกแล้วแหละ <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ10หมุน กับ bet 50ของฟรี โอ้โห มาเคแตกไว้ตรงนี้ได้ลูก10แน่นอนครับเฮ้ยหน้าเขียวลูก10หน้าเขียว 1,450 บาทไปดิทุกคนครับลูกเย็ดลายเลยไม่900ไว้2แถวดอกนี้ติดตัวเจอย่างเดียวเย็ดเคน้อยหนัดน้อยหนัดรู้จักคำว่าน้อยหนัดไหม น้อยหนัดบ้านผมคือน้อยอย่างแรง น้อยอย่างแรงคือน้อยมากๆกูต้องไปหลายภาษาเลยเนาะคิดดู สีบน ลูกเคเพื่อน ลูกเคเพื่อนจบเลยเพื่อนลูกเคทีเดียวเพื่อน สาวทำ คอหน่อย เอ้ยลูกเจกแล้วทุกคนครับ โอ้โหคุ้มแล้วว่ะเพื่อนๆ ทุนเรา 1,800โอ้โห เรียบร้อยเพื่อนๆครับเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้ากลุ่มก่อนเพื่อนอย่าตุ้งนิ่งตุ้งนิ่งก่อน นะครับ 4,325 บาทเอ้ยสาวถ้ำมานะครับทุกคนครับก็ใครอยากจะตามก็ไปตามกันได้เนาะ นะ เวลานี้ก็ 11:20 แล้ว นะครับ โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเราไปเกมอื่นก่อนดีกว่านะแล้วก็รอ lucky time รอบเที่ยงด้วยนะครับ ก็ถือว่าวันนี้ทำกำไรได้ไหมเนี่ยครับมันจะมีช็อตแตกให้เป็นแบบนี้ครับเกมสล็อตตอนนี้นะหลังจากที่มันปรับมาได้ครับ แต่ต่อไปไม่รู้ครับไม่แน่ใจ เนาะก็อย่าลืมนะครับฝากกด subscribe กับช่องผมด้วยเพื่อนครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับไปดูได้คอมเมนต์ใต้คลิปครับเพื่อนๆครับ ก็วันคำคมวันนี้เพื่อน หัวใจนะไม่ใช่เซเว่นเอาซดมาเอาซีมา <laughs> โอเคไปแล้วครับทุกคนครับสวัสดีครับ